พูดชัดเจน ว่าไอ้เรื่องที่ใครเอาไปนั่นนู่นนี่ว่าสาวิตรีไปนินทาทนายอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่เป็นความจริงสาวิตรีกับทนายไม่ได้มีปัญหาอะไรกันและบางคนหนักไปกว่านั้นนะคะเอาเรื่องเงินสามหมื่นว่าสาวิตรีเอาเงินไปปนเปื้อผู้ชาย มันแปลกอะไรคะเขาจ้างทนายเขาก็ต้องจ่ายค่าทนาย ไอ้หลายออกมาพูดว่าอีเหลี่ยมไม่มีทางไปไม่มีทนายแล้ว แล้วก็พยายามจะสร้างปัญหาให้กับลาเต้ด้วยการมองว่าถ้าทนายทั้งสองคนทำงานให้อีเหลี่ยมไม่เต็มที่ ทำให้ไม่ดีเป็นเพราะว่า หยาดเพชรกับลาเต้มีปัญหากัน แล้วหยาดเพชรไปกินเนื้อย่างกับอีเหลี่ยม ทนายทั้งสองคนสนิทกันกับลาเต้อย่างลึกซึ้งก็จะทำงานให้อีเหลี่ยมได้ไม่เต็มที่คือคุณโยงมั่วทั้งหมดแล้วก็โทษทุกคนหยาดเพชรไปกินกับอีเหลี่ยมแค่ครั้งสองครั้งก็เอาเรื่องนู้นเอาเรื่องนี้ออกมาแฉได้แสดงว่าอีเหลี่ยมมันอย่างนู้นมันอย่างนี้มันเอาไปเพชรทูล หยาดเพชรเพิ่งมาพูด เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจากไหนรู้ไหมคะ ตอนที่อีก้อยเข้าไปสวัสดีค่ะคุณหยาดเพชรมาขอฟังด้วยคนนะคะอีเฮียนี่นั่นแหละค่ะที่เข้าไปแล้วก็เอานู่นเอานี่ไปเล่าไปพูดไปแจ้งเอาแชทเอานู่นเอานี่เอาไปอะไรอียานเคยนินทาทนายสมเกียรติดิฉันก็เคยพูดตรงๆไปแล้วว่าที่เคยมีปัญหามันคือเรื่องอะไรทุกอย่างได้อธิบายไปจนเคลียร์หมดแล้ว ตอนนี้เห็นมีการที่จะทำให้ทนายสมเกียรติไม่พอใจว่าสาวิตรีไปพูดไปอะไรยังไงแล้วปังหรือเปล่าดิฉันคิดว่าทนายสมเกียรติกับสาวิตรีเขารู้ว่าเขาคุยอะไรกันเขาพูดอะไรกันตรงๆไอ้เรื่องเงินค่าจ้างทนายไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรดิฉันก็ได้รับรู้และก็เห็นว่า เป็นราคาที่สมควรแล้วก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องสาวิตรีก็เล่าให้ฟังตรงๆไม่เคยบอกว่าแพงไม่แพงแต่ทุกครั้งจะบอกว่าพอใจที่ไม่ว่าจะเป็นทนายลูคัสหรือทนายสมเกียรติหรือทนายแซมทุกคนที่รับทำงานมาทำเต็มที่ในงานที่ตัวเองได้รับทำแต่ไม่จำเป็นต้องเอาความรู้สึกไปผูกพัน ตอนนี้กำลังจะมาบอกว่าทนายสมเกียรติสนิทสนมอันดีงามกับลาเต้ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครมีปัญหากับลาเต้ทนายคุณกำลังดูหมิ่นน้ำใจทนายสมเกียรตินะคะ ว่าเอาเรื่องความรู้จักส่วนตัวไปปนกับเรื่องงานไม่จริงเลยค่ะโดยเฉพาะทนายลูคัสคุณก็รู้ดีคุณรู้ดีว่าทนายลูคัสทำงานอย่างไรเพราะ อีก้อยแม่คุณ เคยไปจ้างทนายลูคัสเพราะคำแนะนำของดิฉัน แล้วหลังจากนั้นก็จะพยายามไปถามนู่นถามนี่ไปนู่นไปนี่ลูคัสเขาถนอมคำเขาไม่พูดเขาไม่เล่าอะไร คุณก็เลยไม่พอใจเราบอกตอนนี้อีเหลี่ยมไม่มีปัญญามีค่ะมีแต่เขาจะเลือกทนายถ้าเราไปกินอาหารร้านไหนแล้วเฮ้ยรสชาติมันได้ อันไหนที่เออมันไม่ตรงใจเราเราติเราบอกเราชี้แจงได้เจ้าของร้านปรุงมาใหม่ถูกใจเพราะฉะนั้นเราจะไปเปลี่ยนร้านทำไมคะ แถมราคาย่อมเยาสมเหตุสมผลคุณภาพคับแก้วคุณภาพคับถ้วยคับจานแบบนี้เขาจะไปเปลี่ยนทำไมแต่ตัวคุณเนี่ยสิ คุณบอกคุณจ้างทนายคุณเป็นทนายประจำตระกูล ประจำตระกูลจริงเหรอคะทนายสี่สิบปีไม่รู้เลยเหรอว่าการเอานายเสือวีรศักดิ์สาธุภาพจากชัยนาทมาเป็นพยานที่คุณมีปัญหากันกับสาวิตรีแล้วนายวีรศักดิ์กับสาวิตรีก็มีปัญหากันแจ้งความกันอยู่ด่าทอกันอยู่จะว่ากันอยู่ไม่ได้เพราะคนที่ด่าอยู่ฝ่ายเดียวก็คือนายวีรศักดิ์เนี่ยคุณเอานายวีรศักดิ์ถอมเป็นพยานจากชัยนาทในเป็นคดีในคดีของคุณที่คุณโดนฟ้องและที่คุณฟ้องเขาคุณว่าน้ำหนักคุณก็พูดเอง ว่าน้ำหนักมันไม่ได้ทนายคุณถ้าเก่งจริงทำไมถึงยอมให้คุณเลือกเอาพยาน ที่มีปัญหากับคู่ความของคุณมาล่ะ ถ้าเขาเป็นทนายที่เก่งจริงเขาจะแนะนำคุณว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ได้เอาคนอื่นดีกว่า จริงๆถ้าคุณสามารถจะเอาคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสาวิตรีมาก่อนอย่างเอายายแหลมขึ้นไปเป็นพยานอย่างเงี้ยอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเอาคนในหมู่บ้านขึ้นไปเป็นพยานคนที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับสาวิตรี เอาขึ้นไปเป็นพยานเอาพี่สาวคุณเอาแม่คุณขึ้นไปเป็นพยาน ยังน่าสนใจกว่าจริงๆเอานางต่ายไปเป็นพยานดีกว่าเยอะค่ะเพราะอะไร นางต่ายกับสาวิตรีเป็นพี่น้องกันถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนางต่ายคงไม่มาใส่ร้ายใส่ความจริงไหมคะศาลจะเชื่อมากกว่าแต่ปัญหาของคุณคือว่านางต่ายกับแม่คุณต้องพูดความจริง เขาก็ไม่กล้าพูดโกหกสิ่งที่คุณฟ้องเขา มันไม่ใช่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นนางต่ายถึงไม่ยอมเป็นพยานให้คุณคุณถึงต้องไปเอาคนจากชัยนาทมาเป็นพยานให้ทั้งๆที่รู้ว่าขึ้นไปก็ไม่มีน้ำหนักตัวคุณต่างหากที่ไม่สามารถคุณเคยจะเลือกเอา ทนายของบุมน้อยเขาเห็นคดีคุณแล้วเขาบอกแพ้แน่นอนเขาไม่เขาเขาเขาไม่ทำให้ คุณถึงต้องมาเลือกทนายประจำตระกูลคนนี้คุณต่างหากที่ไม่มีทางเลือกไม่มีทางไปแล้วทุกวันนี้ที่พยายามพูดว่า คนนั้นจะทำให้ไม่ดีลูกัสทำคดีหมิ่นประมาท เป็นทนายโจทก์ฟ้องคุณทนายสมเกียรติเป็นทนายในคดีแพ่งซึ่งสาวิตรีเป็นจำเลยแต่อย่าลืมว่าคดีแพ่งมันมีลักษณะพิเศษนะคะ คุณฟ้องเขาได้ในคราวเดียวกันเข้ามาสู้คดีแล้วเขาก็ ไม่ใช่แย้งฟ้องนะคะฟ้องแย้งไปได้เหมือนกันนั่นก็คือในคราวเดียวกันที่ไปสู้คดีทนายสมเกียรติดิฉันไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติได้ฟ้องคุณแย้งกลับไปหรือเปล่า ว่าคุณฟ้องนี่เป็นการกลั่นแกล้งเพราะคุณไม่คุณฟ้องเขาว่าผิดสัญญาทางแพ่งแต่คุณไม่มีสัญญา ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะคุณโดนแย้งไปหรือเปล่า เขาเรียกฟ้องแย้งนะคะแย้งฟ้องคือการว่ามีคนฟ้องคุณแล้วคุณก็แย้งไปว่าคุณไม่ผิดตามฟ้องเพราะอะไรอันนี้เป็นการสู้คดี นะคะแย้งฟ้องแต่ถ้าฟ้องแย้งก็คือนอกจากจะสู้คดีแย้งไปแล้วยังมีการฟ้องคุณกลับไปในคดีคราวเดียวกันสืบไปในคราวเดียวกันว่าคุณกลั่นแกล้งเขาคุณโดนตรงนี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ดิฉันไม่ทราบดิฉันไม่ได้คุยกับสาวิตรีเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรเลย ไม่ได้